สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News นะคะ วันนี้เรามีข่าวแรกที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้ รับทราบกันนะคะ ก็จะเป็นข่าวงานปาร์ตี้ Halloween NFT and Beers ครั้งที่ 7 นะคะ จัดขึ้นโดยทาง CRYPTO MEETUP THAILAND ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นงานฟรีสำหรับทุกๆท่านที่สนใจในการเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในเรื่องของ NFT นะคะ แล้วก็งานนี้เนี่ยมีการแจก beer ให้กับผู้เข้าร่วมงานด้วยนะคะ ฟรีด้วย แต่ว่าอาจจะมีจำนวนจำกัดนิดนึง คือผู้ที่สนใจนะคะ สามารถที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมในงานค่ะ โดยที่เข้าไปตามลิงก์นี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะลงทะเบียน แล้วก็ทำการลงทะเบียนตาม เว็บไซต์ได้เลยนะคะ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย โดยที่การลงทะเบียนเนี่ยจะมีเวลาจำกัดนะคะ อยู่แค่ประมาณ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็อาจจะต้องเตรียมข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะเคยมีการจัดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 แล้วค่ะ โดยงานนี้จะจัดขึ้นที่ชั้น 9 นะคะของ M Quartier นะคะ เพื่อนๆสามารถนั่ง BTS ไปลงที่พร้อมพงษ์ได้นะคะ งานนี้นะคะเป็นธีมเทศกาล Halloween ค่ะ ซึ่ง หัวข้อในการพูดนะคะ ครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ NFT จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจอุตสาหกรรมในประเทศไทยได้อย่างไรนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปร่วมงานนี้ได้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครนะคะ ยังไม่เคยเห็นงานนี้หรือยังไม่เคยทราบว่างานเป็นยังไง สามารถเข้าไปดูได้นะคะ โดยดูจากเพจ CRYPTO MEETUP THAILAND นะคะ ตรงนี้จะมีงานเก่าๆ หรือว่าเป็นภาพ Event เก่าๆของเขานะคะ เราสามารถเข้าไปดูเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ในนี้ได้ อ๋อ ลืมไปนะคะ งานนี้มีตั้งแต่เวลา 6 โมงนะคะ จนถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ของวันที่ 26 ตุลาคมค่ะ ในปีนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ พอดีงานนี้จะเริ่มขึ้นวันที่ 26 แล้วก็ต้องรีบๆเข้าไปลงทะเบียนกันนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะสำหรับ คนที่ชอบแฮงเอาท์นะคะ ในการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน แล้วมีการ จิบ beer นะคะ ในการ สนทนากันครั้งนี้ด้วยนะคะ ในงานนะคะก็จะมีโปรเจกต์ดังๆนะคะ เข้าไปร่วมพูดคุยกันยกตัวอย่างนะคะ ก็จะมี Mr. Fox Token ค่ะ นากาดาวนะคะ Smile Monkey Club นะคะ หรือ Stock Tomorrow ค่ะ สำหรับข่าว Crypto News ในวันนี้นะคะ ก็ ขอ จบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ